ทั้งหมด พอสั่งนั่งแล้วนะ ให้ไวให้พร้อมเพรียงกันแล้วกลับดัง
พ่อคือผู้คิด และผู้สร้างสรรค์ หลักนำใจเพื่อ
สอนน้ำร้อนร่อนเลย
ให้เรารู้พอเพียง
ส่วนใหญ่แล้วมันจะกิน เกสรทุกชนิด
ผิด
เมื่อเราเลี้ยงไก่บ้านทั่วไปเนี่ย6 เดือนเราขายได้โลละ100ถูกไหมตัวหนึ่งเต็มที่3 โลได้300แต่ถ้าเราเลี้ยงไก่แหล่งหางขาวเนี่ยเลี้ยง6 เดือนน้ำหนัก3 กิโลเราขายได้ต่ำ3,000มันก็เหมือนไก่บ้านทั่วไปอะลูก ให้ครบ 100% 30แรกคืออะไรใครรู้บ้าง ใครตอบถูกให้รางวัลด้วยกันตรวจบ่อนี้เลย30แรกคือแหล่งน้ำเราต้องมีแหล่งน้ำให้เพียงพอนะครับ 30% 30ต่อมาคือ
เลี้ยงสัตว์พื้นที่เลี้ยงสัตว์ครับ
พื้นเราอย่าเรียกว่าพื้นดินเราเรียกว่าอ้าวนาเอานาก่อนถูกต้องนา 30% นะครับนาที่ปลูกเราเป็นการปลูกข้าวสังหยด
คอกเลี้ยงสัตว์
30% ต่อไปคือ
ไร่
ได้หมดเลยทั้งเป็นคอกเลี้ยงสัตว์ทั้งเป็นพื้นที่ทำกิจกรรมต่างๆการปลูกต้นไม้อะไรต่างๆจะอยู่ใน 30% นี้ 10% สุดท้ายคือ ฮะ บ้านที่อยู่อาศัยหรือลูกหนำอะไรได้หมด นะเป็นหนำน้อย ใครตอบถูกบ้างเมื่อกี้ โดน เฮ้ยใจเย็นเฮ้ย ตกใจหมด
สู่ฝันคืนวันสดใส บ้านของเราจะร่มเย็น